สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับผมนะครับ ในช่องป๋าต่ายรถบ้าน วันนี้เจอกันในยามค่ำคืนของวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับ 66 วันนี้เป็นคืนวันเสาร์นะครับ ถามว่าทำไมมาพบกันมืดๆค่ำๆ ตอนนี้เวลาก็น่าจะประมาณ เดี๋ยวผมดูนาฬิกาแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เป็นเวลา 21 นาฬิกากับ 6 นาทีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลานกางเต็นท์หลงเขาแคมปิ้งนะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้ถ้าผมจะพูดรวมๆ ผมจะขอเรียกว่าดอยช้างก็แล้วกัน จะเป็นอันที่เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ เพราะตรงนี้มันจะมีภูเขาอยู่หลายลูก ภูนั้นภูนี้ ภูล้าน ภูนั้นภูนี้ แต่ถ้าโดยรวมๆ ที่คนจะรู้จักกันเยอะ คือผมขออนุญาตเรียกว่าดอยช้างก็แล้วกันในจุดๆ นี้นะครับ วันนี้ก็มากันกี่คน ห้าคน มีผม ภูชิ ปาล์ม กุ่ง และก็ต้อยนะครับ ขาเดิมหลังจากไม่ได้ออกไปไหนด้วยกันมานานมาก เป็นเดือนก็ว่าได้ แล้วรถผมหลังจากกลับมาจากสัตหีบก็เข้าอู่ยาวเลยนะครับ ทำนั่นทำนี่เพิ่มไปหมดไปอีกหลายตังค์อยู่ ทำระบบหมดไปอีกเยอะครับ แล้วก็จะมีลูกหมากแตกอีก ไปโดดเนินมาที่สัตหีบนะครับ ขับรถกลับมาก็เอียดอาดเอียดอาดเอียดอาด ทั้งความร้อนฮีท ทั้งอะไรหลายอย่างนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ไปได้เกจวัดความร้อนอุณหภูมิเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง ถอดวาล์วน้ำออก หลายท่านแนะนำนะ ให้ถอดวาล์วออก บางท่านก็บอกให้ใส่ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ แต่ตอนนี้ช่างแนะนำให้ถอด พอแนะนำให้ถอด มันเป็นยังไงรู้ไหมครับ เมื่อกี้พอขึ้นมาบนภูเขาสูงๆ อุณหภูมิมันลด พอไม่มีวาล์วน้ำใช่ไหมครับ สำหรับดันความร้อน มันก็วนตลอด พอวนตลอดเกิดอะไรขึ้น อุณหภูมิลดลงครับ ลดลงแบบวูบวาบเลย วูบวาบเลย เห็นชัดเจนเลยนะครับ ที่เกจวัดความร้อนนะครับ เหลือ 59 องศานะครับ อุณหภูมิในหม้อน้ำนะครับ ในเครื่องก็ไม่ทราบว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบอะไรไหมครับ ถ้าคนไหนพอจะมีความรู้ทางด้านเครื่องยนต์ก็ช่วยแนะนำป๋าต่ายไว้ด้วย ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องบนดอยช้างวันนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคน ตรงนี้คือ หลงเขานะครับแคมปิ้ง เมื่อกี้ก่อนที่จะมาจุดตรงนี้ เนื่องจากวันนี้ก็เป็นหน้าที่การงานของผมเหมือนทุกท่านที่จะทราบนะครับภารกิจเช่นเคย ออกบ้านมาจากแม่สายก็เป็นเวลาเย็นย่ำละ เตรียมของเตรียมรถแล้วก็รถก็กลับไปแก้ไขระบบเบรกอะไรอีกหลายอย่างนะครับ ผมได้ออกมาเอารถไปล้างออกจากบ้านมาเก็บของอะไรเรียบร้อยสิ้นประมาณ 15:30 น.นัดเจอ คุณอนุรักษ์ไว้ที่สถานที่ผมจำไม่ได้เลยขึ้นมาทางเขื่อนแม่สรวยนะครับ น่าจะเป็นจุดลานกลางเต็นท์แห่งลานแรกๆอะครับ พอมาถึงเสร็จมันก็เย็นย่ำนะ มืดแล้วพอมาถึงเสร็จโอ้โหคนเต็มลานเลย พอคนเต็มลานเสร็จ ก็ด้วยความรีบๆหลายอย่างอะเราต้องหาจุดนอนให้ได้ในคืนนี้ อนุรักษ์ก็เลยบอกว่ากุ่งก็เลยบอกว่าเอางั้นขับมาตรงชมตะวันหรือภูตะวัน ถ้าจำผิดขออภัยนะครับที่เดิม ที่เคยขึ้นมาในปีที่แล้วพอมาถึงเสร็จปุ๊บก็เต็มอีกครับ พอเต็มเสร็จแล้วก็ภูมิทัศน์สถานที่ภูมิประเทศอะไรเปลี่ยนไปเยอะมากภายในเวลา1ปีนะครับเป็นอาคารสิ่งก่อสร้างเป็นสิ่งปลูกสร้าง อะไรเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะอีกมากมาย อนุรักษ์ก็เลยเรียกบอกว่าให้ผมไป เข้าไปในเขตดอยช้าง ผมก็ว่าระยะทางมันไกลไปจากจุดที่ผมอยู่ไป อุทยานหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันประมาณ11กิโล11กิโลนี่มันไม่ใช่ว่าใช้ความเร็ว5นาที10นาทีถึงนะครับมันเป็น11กิโลบนภูเขานะครับ11กิโลก็อย่างต่ำก็จะเป็นครึ่งชั่วโมงผมก็จะว่าผมจะเสียเวลาย้อนกลับไปอีก ผมก็เลยว่าอ่ะ อนุรักษ์ดูข้างหน้าแล้วผมจะขับรถย้อนขึ้นไปทางดอยช้าง พอไปถึงไปเจอลานแห่งหนึ่งก็น่าจะเป็นลานหน้าบ้านเขาอะ ก็กว้างพอสมควรแต่มันก็ด้วยภูมิทัศน์นะครับ มันไม่ค่อยสวยงามหรือสะอาดตาเท่าไหร่ถามว่าจอดนอนได้ไหมนอนได้เรามีห้องน้ำมีอะไรมา แต่ คือเรามาพักผ่อนนะครับเราก็อยากจะดูทัศนียภาพอะไรที่มันสวยงาม ก็เลยตัดสินใจอ่ะออกมาย้อนกลับมาที่ ชมตะวัน พอมาถึงชมตะวันหรือภูตะวันเมื่อกี้ เขาก็บอกว่าจอดไม่ได้ละเดี๋ยวจะมีอะไรนะเขาเรียกอะไรโดมหรือเปล่าโดมเต็นท์ใหญ่ๆจะมากางตรงที่ผมเคยนอนทุกทีอ่ะ แล้วก็ คนมันเยอะด้วย เขาก็เลยแนะนำให้มาตรงนี้ซึ่งเป็นของ พรรคพวกเขาหรือเป็นญาติๆเขาในเครืออีกเจ้าหนึ่ง ก็เลยมาได้จุดตรงนี้นะครับจุดตรงนี้มันจะเป็นแคร่ ครับแค่นอนเต็นท์นะครับบางแคร่ก็มุงด้วยจากบางแคร่ก็ไม่ได้มุงอะไรแล้วขับรถเลยเข้าไปข้างในนั้นก็เป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นลานสำหรับจอดรถได้กางเต็นท์ได้แต่เมื่อกี้เข้าไปดูแล้วกับต้อยเข้าไปเสร็จ ถือว่าคนเยอะครับ คนเยอะมากก็เลยได้ที่ท่านเห็นนะครับที่แคร่ตรงนี้ ก็เป็นเวลาทุ่มหนึ่งแล้วเนาะพอเรามาถึงไม่ได้เก็บภาพไม่ได้บันทึกภาพอะไร ต้อยก็ทำกับข้าว ปาล์มก็ดูภูชิ ผมก็นั่งดูแลในวงอาหารนะครับ สัพเพเหระ แล้วก็เมื่อวานนี้อนุรักษ์เข้าไปงานสังสรรค์ก็ไปแคมป์นะครับ ไปแคมป์คากับพวกในที่ทำงานเข้ามา น่าจะยันเช้าครับ ยันหว่าง ขานั้นไม่ไหว ก็เลยเมื่อกี้ครับ รีบขออนุญาตกลับเข้าไปนอนแล้วเหลือผมคนเดียวนะครับ ปาล์มกับภูชิก็เข้าไปแล้ว เห็นเงียบๆ ต้อยก็เข้าไปเมื่อกี้แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไปวันนี้ก็คือคุณพิริยะนะครับ พิริยะหนึ่งนะครับ ดร.พิริยะมาไม่ได้ ทีแรกก็นัดกันไว้อยู่ เนื่องจากสาเหตุเขาโดนแมวกัดนะครับ แมวกัดขาเละเลย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไปโดนอีท่าไหน ก็เลยเซฮัลโหลทักทายกันไป ก็ขอให้หายไวๆ นะครับ ผมก็เลยออกมากับครอบครัวแล้วก็อนุรักษ์ตามที่ท่านเห็นในตอนนี้ สำหรับบรรยากาศก็ไม่ได้เก็บอะไรไว้นะครับ เพราะมันมืดแล้ว เดี๋ยวคงเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมว่าสถานที่ตรงเนี้ยมันเป็นยังไง หรือจะพออยู่ได้ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดูห้องน้ำด้วยนะครับ ลืมบอกไปสำหรับค่าเสียหายคนละ 150 บาทนะครับ มีห้องน้ำไม่มีไฟนะ มีไฟเหมือนมีไฟให้ใช้จึงหนึ่ง ตอนนี้เมื่อกี้ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเขาปิดไฟหมดแล้ว เหลือแต่ไฟของเรานะครับ ที่รถเรา คนเต็มนะครับ ลานหลงเต็นท์ใช่ไหม หลงอะไรอ่ะ ถ้าผมเอ่ยชื่อผิดผมขอโทษด้วยก็แล้วกัน ลานตรงนี้ถือว่าเต็มนะครับ เต็มยาวเหยียดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะไปเก็บรายละเอียดทุกอย่างนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศพรุ่งนี้เช้านะครับ คืนนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เหลือนั่งอยู่คนเดียวเนี่ย เดี๋ยวจะเก็บโต๊ะเก็บอะไรแล้ว จะเข้ารถนอนละครับผม ถือว่ามาเปลี่ยนสถานที่นอนในค่ำคืนนี้นะครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้า บ๊ายบาย
I love you, I love you, I love
Good morning ครับทุกคน สวัสดีตอนเช้าของวันที่ 26 พฤศจิกายน ปี 66 นะครับ ตอนนี้ผมและทุกท่านยังอยู่ที่หลงเขาแคมปิ้งนะครับ ดอยช้าง สำหรับจุดหลงเขาแคมปิ้งนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพาชม เราขึ้นมาจากตรงนี้ มาจากเส้นทางแม่สรวยนะครับ ไม่ได้เข้ามาจากเส้นทางเชียงรายนะ เข้ามาเส้นทางเขื่อนแม่สรวยแล้วขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ หลงเขาแคมปิ้งจะอยู่บริเวณประมาณนี้ ซึ่งจะอยู่ถึงจุด ฟาร์มแกะนะครับฟาร์มแกะจะอยู่ตรงหน้านี่ ฟาร์มแกะที่ขึ้นชื่อของดอยช้างนะครับอยู่ข้างหน้านี่ถือว่าไม่ไกล ข้างหน้านี่ผม คิดว่า พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตรงจุดไหน ตอนนี้น่าจะเวลา 6 โมงกว่ากับอากาศไม่หนาวนะ อากาศกำลังเย็นสบายสบาย เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเพิงขายของ จุดติดต่อกางเต็นท์ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดกางเต็นท์อีกของอีกเจ้าหนึ่ง ที่ผมยืนอยู่นะครับพระอาทิตย์น่าจะขึ้นจากมุมนี้ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับทะเลหมอกก็มีประปราย เล็กน้อยไม่เยอะมากเท่าไหร่ตรงนี้เป็นทางด้านทิศตะวัน ออกนะครับ ของจุด กางเต็นท์ หลงเขาแคมปิ้ง เดี๋ยวผมพาไปดูอีกฟากหนึ่งใน อาณาเขตของ จุดกางเต็นท์นะครับ พระอาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ กุ่ง ก็เมื่อคืนก็เข้านอนแต่หัวค่ำกับต้อยผมก็เลย ไม่รู้ทำยังไงก็เลยนอนตาม สำหรับ ผู้คนที่ในแคมป์บริเวณตรงนี้ก็ทยอยกันตื่นแล้วนะครับ ที่หลงเขาแคมป์นะครับนี่ จะเป็น เหมือนยังไงเหมือนตัดภูเขานะครับ แล้วแบ่งเป็นทาง เข้ามาข้างหลังก็จะเป็นลาน กางเต็นท์อีกจุดหนึ่ง ส่วนข้างหน้านี่ก็จะเป็นแคร่ ให้กางเต็นท์นะครับ บางแคร่ก็มุงหลังคาด้วยจากบางแคร่ก็ไม่มีนะครับเช่น แคร่ตรงที่ผมอยู่แต่พวกเราไม่ได้ซีเรียสนะเรานอนในเต็นท์ นี่ เดี๋ยวมา ชมสมาชิกภายในแคมป์คาร์ของเรา2 คัน ในเช้าวันนี้นะครับ
อ้ยา
อย่า
ใช่จะพักขาลงชี้ข้างหน้าได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่นบ่ถึง
นี่นะครับ ก็ได้ บรรยากาศยามเช้าเวลาเท่าไหร่ครับอนุรักษ์ขอดูนาฬิกาให้ผมหน่อย
โมงครึ่ง
ฮะ 6:30นะครับ
โมงกึ่ง
6:30เนาะ ผู้ชี้กี่โมงครับ
ชี้
ชี้นาฬิกาชี้มายัง
ชี้อันน้ำไหมครับ
ยังไม่มาเลย
แม่สั่งมาจากไหน
กี่โมง
มันดูดิน
ชี้ดูวะ
อยู่เมืองจีน
นี่ดูนี่
รถผ่านมาหลง
กี่โมงกี่โมง
อ๋อ ตอนเช้าก็ มีอะไรเนี่ย ต้อยทำชาเก๊กฮวยไว้รอทุกคนนะครับ แล้วก็มีไข่ต้ม มีแอปเปิ้ลจากสวนไหมสวนคนอื่นนะครับแล้วก็มี กล้วย สวนอะไรนะโฆษณาหน่อยสิ
สวนซำพอ
โอ้สวนซอมพอนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย บริหารงานโดยมยุรีและอนุรักษ์นะครับ ที่จริงมีดอกเก๊กฮวยนะยังไม่ได้พาไปชมเนี่ย อากาศก็กำลังสบายสบายนะครับในแคมป์วันนี้ ห้องน้ำก็รู้สึกจะน้อยไปหน่อยนะ มี ห้องน้ำมีกี่ห้องนะป้าต้อยเมื่อคืนอะ สองนะเมื่อกี้ผมเดินไปดูแล้วตอนยังไม่สว่างอะ คนเต็มทุกห้อง ถ้าเข้ามาข้างในเหมือนที่ผมบอกไว้จะเป็น ลานกางเต็นท์อีกที่หนึ่งนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพามาชมให้ดู คร่าวๆทางขวานี่น่าจะเป็นทางลงไป ไร่ข้าวโพด ส่วนตรงนี้เมื่อคืน ผมกับต้อยมาดูทีนึงแล้ว มันไม่มีที่จะนอนแล้ว รถเต็มคนเต็มนะครับ ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้นะครับมี2ห้อง ผมว่าน้อยไปหน่อยนะครับ สำหรับผู้เข้าพักประมาณ <laughs> โอ้โหเยอะ 40-50 คนน่าจะได้มีห้องน้ำ2ห้อง ไม่ได้เข้าไปถ่ายนะครับถ่ายให้ดูแค่ตรงนี้มีก๊อกน้ำ นี่ก็ เป็นวิวจากจุดที่หน้าห้องน้ำ เมื่อคืนเรามาจากตรงโน้นนะครับ ที่จริงเขาเรียกว่าดอยล้าน หรือเปล่า โซนนี้ ต้นไม้ก็ ไม่มีนะบนภูเขา หัวล้านๆโล้นๆ ก็พามาชมนะครับ ให้รู้ว่าจุดไหนเป็นจุดไหน ค่าเสียหายที่บอกไปเมื่อคืนหัวละ150 บาทนะครับผู้ชี้ไม่คิดผมพูดเยอะก็ไม่ค่อยได้ไอ ถือว่าอากาศเย็นนะครับเมื่อคืนร้อนแก้เสื้อนอน ครับผม ครับ ครับผม
อันนี้เอาวางไว้บน อันนี้เอาให้จี้ไป ขอบคุณครับ
กลับบ้าน
จี้อันนี้อะไร
เอาอะไร
จี้อะไร
ไม่เอา
ดูก่อนดูก่อนแคบหมูนะ
ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงกับอีก 19 นาทีนะครับ อากาศก็เริ่มร้อนขึ้นมาแดดเริ่มแรงขึ้นมา หลังจากเมื่อกี้ก็ไปเก็บภาพ สวยๆตอนพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น นะครับไปบันทึกภาพกันกับภาพนิ่งกันกับกุ่งและต้อย ภูชิปาล์มแล้วเราก็ กลับมายังที่รถของเรานะครับโชคดีที่รถ หันมุมได้องศากับพระอาทิตย์พอดีเลยได้ร่มนะครับนั่งกินน้ำดอกเก๊กฮวย จากสวนของต้อยกับกุงนะครับนั่งกินขนมปังคุยกัน ดูภาพที่ถ่ายแล้วก็โพสต์ลง Facebook กันตอนนี้ก็สายพอสมควรแล้วครับน่าจะได้เวลาที่ จะต้องจรลีจากลาไปที่อื่นนะครับ ที่จริงฟ้ากำลังสวยนะ ข้างหลังนี่ เห็นไหมครับเดี๋ยว ให้ดูนะครับทุกคน อย่างอื่นก็ผ่านไปด้วยดีนะครับที่หลงเขาแคมป์นะครับหรือหลงเขาแคมปิ้ง ตีอย่างเดียว ห้องน้ำมีน้อยไปนิดนึง2ห้องนะครับ อย่างอื่นผ่านนะครับผ่านถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งไม่มีไฟนะครับสำหรับท่านที่จะต้องการใช้ไฟ ต้องมีpower box แล้วท่านจะใช้ไฟ220โวลต์12โวลต์ก็แล้วแต่ท่านนะครับ แต่เมื่อคืนนี้เราก็อยู่กันอย่างง่ายๆนะครับ พอดีไอ อินเวอร์เตอร์ในรถเสียด้วยหลังจากกลับมาจากสัตหีบนะครับก็เหลือแต่ไฟ12โวลต์ใช้พัดลมดูดอากาศไอตัวสำรองที่ผมทำไว้คือเวลาในรถผมเนี่ยผมจะทำไว้หลาย step นะมี12โวลต์มี220โวลต์เกี่ยวกับพัดลมดูดอากาศ พอตัวใดตัวหนึ่งเสียไปอีกตัวหนึ่งก็ยังใช้ได้นะครับ ตอนนี้ก็ทุกคนก็เริ่มเก็บของเก็บอะไรละผมก็เหลือแต่จะเก็บของขึ้นรถนะครับนี่เห็นไหม ต้อยก็เก็บหมดละกุ้งก็เก็บหมดละแดดเริ่มแรงแล้วนะครับ โซนตรงนั้นจะเหลือของผมนิดนึง เป็นข้าวของเครื่องใช้ที่จะต้องเอาขึ้นรถ ซึ่งก็ไม่มีอะไรนะครับเราจัดเป็นระเบียบไว้อยู่แล้วนี่2คัน เช็คน้ำมันเครื่องนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับทริปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับทุกคนจากป๋าต่ายรถบ้านแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามทุกคน